ប្រទេសថៃចាប់ផ្ដើមកាត់ផ្តាច់អគ្គិសនីប្រេងឥន្ធនៈនិងអ៊ីនធឺណិតនៅតាមព្រំដែនជាមួយនឹងប្រទេសមីយ៉ាន់ម៉ាដែលវិធានការនេះគឺ
โอ้โห คนเขมรแห่ออกมาชื่นชมประเทศไทยกันยกใหญ่เลยนะครับ หลังจากที่พวกเขาได้ทราบว่าประเทศไทยนั้นกล้าที่จะตัดไฟประเทศพม่า เพื่อป้องกันพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แถมมีการออกมากังวลด้วยนะครับว่าไม่แน่ในอนาคต ประเทศไทยอาจจะมีการตัดไฟกัมพูชาเหมือนกัน เพราะกัมพูชาก็มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์เยอะไม่ต่างกันกับเมียนมา ก็กลับสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหงอกคนนี้ คนเดิมนะครับ เหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงนาแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งที โดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกลับงามๆขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากเลยนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับพวกเขาแม้แต่นิด แต่มันเกี่ยวข้องกับประเทศไทยแล้วก็ประเทศพม่า คือต้องขอเท้าความเอาไว้นิดนึงนะครับว่าเมื่อวันที่ผ่านมาในช่วงประมาณสัก9โมงเช้าเนี่ยทางประเทศไทยเราได้มีการกดปุ่มตัดไฟของประเทศพม่าเป็นที่เรียบร้อย เนื่องจากมันเป็นการร้องขอมาจากประเทศจีนมาอีกที เพราะจีนเนี่ยเขาบอกว่าการตัดไฟที่ประเทศพม่าน่าจะเป็นวิธีการเดียวที่จะกดดันให้พม่านั้น ออกมาจริงจังเกี่ยวกับการจัดการแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ เพราะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่พม่าเนี่ยมันเยอะแยะเต็มไปหมด แต่รัฐบาลก็ไม่ยอมจัดการสักที ซึ่งนะก็งงๆเหมือนกันนะแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่ที่เมียนมาแต่รัฐบาลจีนไม่สามารถที่จะไปกดดันเมียนมาได้นะครับ ก็เลยเลือกที่จะมากดดันฝั่งไทยแทน ซึ่งสุดท้ายทางฝั่งไทยก็เลยไม่มีทางเลือกจำเป็นจะต้องทำตามที่ประเทศจีนนั้นร้องขอ สุดท้ายก็ตัดไฟกันไปตามระเบียบทว่าเรื่องนี้นะครับมันมีเพจของเขมรเอาข่าวไปรายงานเอาไว้ด้วย แล้วคนเขมรเขาก็ให้ความสนใจกับเรื่องนี้เป็นอย่างมาก เพราะที่กัมพูชานั้นก็มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์เยอะแยะตะแปะไก่ไม่แตกต่างกันกับพม่า ซึ่งพอคนเขมรเขาทราบเรื่องนี้นะครับ โอ้โห พวกเขาก็ออกมาแห่ชื่นชมประเทศไทย กันยกใหญ่เลยนะครับ ว่านี่แหละเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ประเทศไทยนั้นเลือกที่จะปกป้องคนของประเทศตัวเอง ไม่ให้ถูกพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์จากต่างประเทศนั้นหลอกทำไมกัมพูชาของเราถึงไม่ทำแบบนี้บ้างทำไมถึงไม่ปกป้องสมบัติของประเทศตัวเอง ไม่ให้ตกเป็นของชาวต่างชาติ รวมถึงพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่กัมพูชาก็มีตั้งเยอะทำไมรัฐบาลถึงไม่ออกมาจัดการกับเรื่องพวกนี้บ้าง แล้วในอนาคตประเทศไทยจะไม่มาตัดไฟที่กัมพูชาเหมือนกับที่พม่าด้วยเหรอ เพราะที่กัมพูชาก็มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่เต็มประเทศไม่แตกต่างกันกับพม่า เผลอๆจะมากกว่าซะด้วยซ้ำ ซึ่งหลักๆคนเขมรเขาก็จะแห่ออกมาชื่นชมกับการกระทำของประเทศไทยในครั้งนี้นะครับ โอ้ นานๆจะเห็นคนเขมรชื่นชมกับสิ่งที่ชาวเสียมทำนะ เห็นปกติเนี่ยชาวเสียมทำอะไรไม่ว่าจะยังไงก็ตาม จะเป็นเรื่องผิดไปซะหมดนะครับ แต่นี่คนเขมรเขาเห็นด้วยกับการตัดไฟในครั้งนี้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าคนเขมรทุกคนจะเห็นด้วยกับการกระทำในครั้งนี้ เพราะมีคนเขมรบางคนที่คิดว่ามันอาจจะเป็นเพียงแค่เกมการเมืองของประเทศไทย เพราะประเทศไทยต้องการที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวของประเทศจีน ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็เลยทำตามที่จีนนั้นร้องขอ หรือบางคนก็บอกว่าการตัดไฟประเทศเมียนมาแบบนี้เพื่อป้องกันแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันไม่แฟร์เลยเพราะที่ประเทศไทยเนี่ยก็ถือเป็นแหล่งอาชญากรเหมือนกันมีพวกค้ายาเสพติดตามแนวชายแดนเยอะแยะเต็มไปหมดที่เรื่องของตัวเองนั้นไม่เคยคิดจะจัดการแต่พอต่างประเทศเริ่มสร้างความเสียหายให้กับประเทศไทยทางรัฐบาลไทยก็ออกมาตัดไฟแบบนี้ทั้งที่ในประเทศไทยก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต่คนดีอะไรโน่นนี่นั่นนะครับก็ยังมีคนเขมรบางคนที่เป็นลูกอีช่างแซะอยู่แต่ก็ไม่ได้เยอะนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งประเด็นที่คนเขมรเขาสงสัยมากๆคือตอนนี้เนี่ยสื่อของประเทศไทยนั้นตีข่าวใหญ่โตเต็มโซเชียลไปหมดเลยนะครับว่าไทยได้ทำการตัดไฟประเทศพม่าเพื่อป้องกันการโจรกรรมทางไซเบอร์และป้องกันพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรแบบนี้แต่ทำไมข่าวนี้เนี่ยที่กัมพูชาถึงไม่มีการรายงานข่าวออกมาเลยแม้แต่นิดเพราะปกติแล้วเวลามีข่าวอะไรที่เป็นกระแสในประเทศไทยนั้นกัมพูชามักจะเอาข่าวมาเผยแพร่ต่อนะครับแต่สื่อกัมพูชานั้นเงียบกริบกับประเด็นนี้ หรือกลัวว่าคนในประเทศจะรู้ว่าที่กัมพูชาก็มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์เยอะไม่ต่างกันกับพม่าหรือเปล่าอันนี้ก็มีคนเขมรเขาออกมาตั้งข้อสงสัยเอาไว้ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้ทราบว่าไทยได้ทำการตัดไฟประเทศพม่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกก็บอกว่าการที่รัฐบาลไทยทำแบบนี้มันเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ากัมพูชาก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้เราก็มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่แตกต่างกันกับพม่าไม่แน่ในอนาคตเราอาจจะโดนตัดไฟเหมือนกับพวกเขาคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าชื่นชมประเทศไทยที่ป้องกันการหลอกลวงทางไซเบอร์แบบนี้ดูสิประเทศของพวกเขาใส่ใจกับประชาชนของพวกเขามากมายขนาดไหนแตกต่างกันกับกัมพูชาที่อนุญาตให้เปิดธุรกิจสีเทาและเรื่องผิดกฎหมายภายในประเทศได้ตามปกติคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอยากให้ประเทศไทยนั้นตัดไฟที่กัมพูชาเหมือนกัน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ากัมพูชาก็คงใกล้จะโดนตัดไฟเหมือนกันเพราะตรงชายแดนปอยเปตก็มีแก๊งอาชญากรแก๊งคอลเซ็นเตอร์จำนวนมากหลังจากที่พวกเขาแก้ปัญหาจากพม่าได้แล้วก็คงจะมาแก้ปัญหาที่กัมพูชาต่อคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าตัดไฟกันแบบนั้นเลยเหรอแล้วคนที่อยู่ที่นั่นพวกเขาจะใช้ชีวิตกันอยู่ยังไงมันไม่ใช่ว่าจะมีแต่พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่ทั้งหมดนะคนที่ไม่รู้อิโนอิเนก็อาศัยอยู่ที่นั่นเยอะเหมือนกัน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสมควรแล้วที่พม่านั้นถูกตัดไฟที่นั่นมีแก๊งอาชญากรออนไลน์เยอะมากแล้วประเทศของเราล่ะไม่คิดจะแก้ปัญหาเรื่องนี้บ้างเลยเหรอหรือว่าต้องรอให้พวกเขามาตัดไฟก่อนคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแล้วโรงงานผลิตยาที่ใหญ่ที่สุดในเขตสามเหลี่ยมทองคำล่ะอันนั้นมันเป็นการดูแลของประเทศไทยไม่ใช่เหรอทำไมพวกเขาถึงไม่จัดการเกี่ยวกับเรื่องนี้ผลิตมาไม่รู้กี่สิบปี ทีเรื่องนี้ประเทศไทยนั้นไม่เคยคิดจะจัดการแต่พอประเทศอื่นๆทำเรื่องเสียหายให้กับประเทศไทยประเทศไทยถึงกับรับกันไม่ได้คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าว้าวฉันตกใจมากๆเพิ่งรู้ว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็มีอยู่ที่ประเทศอื่นด้วยไม่ใช่มีแค่กัมพูชาคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเพิ่งรู้ว่าไฟฟ้าที่พม่าใช้อยู่นำเข้ามาจากไทยคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจริงๆประเทศไทยทำแบบนี้ก็เพื่อเอาใจประเทศจีนเท่านั้นพวกเขาต้องการให้คนจีนไปเที่ยวที่ประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยนั้นออกข่าวใหญ่โตมากๆว่าพวกเขาได้ตัดไฟจากประเทศพม่าแล้วก็มีการบอกด้วยว่าอนาคตอาจจะมีการตัดไฟที่กัมพูชาต่อทำไมไม่มีสื่อของกัมพูชาออกมารายงานข่าวนี้เลยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแล้วตอนนี้ประเทศไทยก็รายงานข่าวเอาไว้ว่าพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั้นย้ายถิ่นฐานหลบหนีเข้ามาอยู่ในกัมพูชาอย่าบอกนะว่าเดี๋ยวประเทศไทยก็จะตัดไฟที่ประเทศเราอีกคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสงสัยเราจะต้องซื้อเครื่องปั่นไฟรอไว้ก่อนแล้วล่ะมั้งคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ายินดีต้อนรับแก๊งคอลเซ็นเตอร์จากเมียนมาเชื่อได้เลยว่าเดี๋ยวพวกเขาก็จะหนีเข้ามาอยู่ที่กัมพูชานี้แหละ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าตอนนี้ก็มีแค่กัมพูชาเท่านั้นสินะที่ยังคงปกป้องการพนันออนไลน์และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศตัวเองคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าขอชื่นชมนี่แหละคือผู้นำที่แท้จริงเขาทำทุกอย่างเพื่อคนไทยคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าผู้นำของคนไทยเป็นคนที่ฉลาดมากๆเธอแสดงให้เห็นว่าเธอรักคนไทยมากแค่ไหนเธอปกป้องสมบัติของคนไทยและไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าผู้นำไทยพวกเขาคิดถึงผลประโยชน์ของชาติส่วนประเทศกัมพูชาคิดถึงแต่ผลประโยชน์ของครอบครัวคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านี่ถือเป็นโอกาสของเราที่จะขายไฟให้กับพม่าคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าประเทศไทยบังคับให้คนอื่นปิดกิจการผิดกฎหมายแต่ได้ข่าวว่ากำลังจะเปิดคาสิโนแบบถูกกฎหมายนี่ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าหวังว่าประเทศพ้นพจน์จะเป็นประเทศต่อไปที่ถูกตัดไฟ ก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสรุปง่ายๆเลยนะคอมเมนต์จะมีประมาณสัก 95% ที่จะออกมาชื่นชมประเทศไทยที่กล้าตัดไฟพม่าในครั้งนี้ ส่วนอีก 5% เนี่ยก็ยังคงมีบ้างนะครับที่ออกมาแซะไทยโน่นนี่นั่นก็ตามสไตล์คนเขมรเขาสำหรับเรื่องการตัดไฟพม่าในครั้งนี้นะครับอัปเดตล่าสุดคือทางพม่าเนี่ยก็ได้ไปขอซื้อไฟต่อจากประเทศลาวมาใช้ก่อนเบื้องต้นแล้วก็มีการเอาเครื่องปั่นไฟมาปั่นไฟใช้กันไปก่อนนะครับซึ่งเท่าที่น้าตามข่าวเนี่ยในตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตไปมากกว่านี้ยังไงถ้าหากมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวน้าจะมาเล่าให้กับทุกๆคนฟังกันอีกทีก็แล้วกันนะจ๊ะยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกันเอาไว้ด้วย ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงบ้างอย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ1คอมเมนต์ด้วยนะสำหรับในคลิปนี้หมดเวลาของน้าแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวีดัสครับ